สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และผลงานของเราเมื่อคืนนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดนะครับ ตัว V ตัวเน้นชุดโครงการของเราเนี่ยมากันครบนะครับ และพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวนะครับ ภายในกลุ่มครอบครัวนะครับยังมีแนวทางดีๆนะครับ ทั้งตัวเน้นตัว V บอลชุดโครงการนะครับ รวมไปถึงฟุตบอลสดนะครับ จัดกันให้ได้ตลอดทั้งวันนะครับ และภายในกลุ่มครอบครัวนะครับยังมีพี่ๆเพื่อนๆนะครับมากกว่า 1,000 account แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ add กันมาตามนี้ได้เลย เข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ L 3ตัว 7 3 ตัวนะครับ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่ add ไม่เป็น ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับแนวทางฟุตบอลนะครับประจำวันอังคารที่ 1 ตุลาคมนะครับเริ่มเดินใหม่กันแล้วนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้ 7 คู่นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกบอลถ้วยหูใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2นะครับและคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมใครที่ตอบถูก add เข้ามารับของรางวัลกันได้นะครับ มาดูที่ตารางคะแนนของถ้วยใบนี้นะครับจาก 36 ทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเนี่ยตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้ว 1 นัดนะครับเสมอไป 1 นัดนะครับออกไปเจอกับอตาลันตามานะครับเก็บไปได้ 1 แต้มนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนปารีสเนี่ยนัดล่าสุดนะครับในถ้วยใบนี้นะครับเปิดบ้านเจอกับคิโรนานะครับและเอาชนะไปได้ 1-0 นะครับเก็บไปได้ 3 แต้มอยู่อันดับที่ 15 นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมา 4 นัดนะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยผลงานดูดีกว่านะครับโดยเอาชนะปารีสไปได้ 2 นัด และเสมอไปได้ 2 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยอาร์เซนอลนะครับเอาชนะปารีสไปได้ 5-1 นะครับแต่ย้อนไปไกลนะครับถึงปี 2018 เลยนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลนะครับทำเงินไปได้ถึง 3 นัดเสียไป 1 นัด จบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่นอาร์เซนอลนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 นะครับ นัดล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์นะครับไปได้ 4-2 นะครับ ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 3 นัดเสียไป 2 นัด จบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 นะครับส่วนฟอร์มของทีมเยือนปารีสเนี่ย 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ นัดล่าสุดนะครับปารีสเปิดบ้านเอาชนะแรนนะครับไปได้ 3-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของปารีสนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 3 นัดเสียไป 2 นัด จบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้เจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5 นะครับ สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมนะครับของเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลเนี่ยมีตัวเจ็บค้างอยู่ 4 รายนะครับคือทาเคฮิโร่โตมิยาสุนะครับมาตินโอเดกาดอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับรวมไปถึงมิเกลเมเรโนนะครับที่เจ็บนะครับส่วนเบนไวท์เนี่ยต้องรอทดสอบผ่านความฟิตนะครับว่าจะช่วยทีมได้หรือไม่นะครับนอกนั้นนะครับก็ใช้นักเตะเซตเดิมนะครับนำโดย3ประสานแนวหน้าเนี่ยจะใช้เป็นบูกาโยซาก้านะครับเลอันโดทอสซาแล้วก็กราเบียลมาติเนลลี่นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนปารีสเนี่ยมีตัวเจ็บค้างอยู่หลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นกอนซาโล รามอสนะครับลูก้าแองดองเดสเพนเนลคิมเพมเบ้นะครับมาโกอาเซนซิโดแล้วก็เดซิเล่อูเอนะครับที่บาดเจ็บนะครับรวมไปถึง นายด่านมือหนึ่งอย่างจานลูจิดอนนารูมานะครับที่เจ็บนะครับนอกนั้นเนี่ยก็พร้อมประจำการตามแผนระบบ 4-3-3 นะครับพร้อมกับวางอุสมานเดมเบเล่นะครับรอดาวโคโลมูอานี่นะครับแล้วก็จะมีแบลลี่บาโครานะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้ายนะครับเดี๋ยวรอค่าน้ำสวยๆกันหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมนะครับจัดไป คู่ต่อไปนะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2ส่วนตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตัวแทนจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอยู่อันดับที่3นะครับแข่งไป1นัดนะครับเอาชนะเฟเยนูร์ดไปได้นะครับและเก็บไปได้3แต้มนะครับส่วนทีมเยือนนะครับอย่างเอซีมิลานเนี่ยตัวแทนจากเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับแข่งไป1นัดแพ้ไป1นัดนะครับและแพ้กับลิเวอร์พูลไป3-1นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่27นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับยังไม่เคยพบกันนะครับมาดูที่ผลงานเจ้าถิ่นอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับออกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับเสมอกันไปได้ที่1-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทำเงินจากคู่แข่งไปได้3นัดเสียไป2นัดจบเกมสูงไป4จบเกมต่ำไป1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดเนี่ยเอซีมิลานนะครับเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไปได้3-0นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของเอซีมิลานนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้3นัดเสียไป1นัดเจ้าไป1นัดจบเกมสูงไป4จบเกมเจ้าไป1นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้เจ้าถิ่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา2เปิดมาให้1ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้3-3.5นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับวันนี้สภาพทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ 100% นะครับไม่มีตัวเจ็บนะครับและจะใช้นักเตะเซตเดิมลงบูนะครับตามระบบ 3-4-2-1 นะครับจะส่งฟอร์เรนเวียสแล้วก็มาแตงเทริเย่นะครับรับหน้าที่ปั้นเกมลุกนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยจะใช้เป็นวิกตอร์โบนิเฟสนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานนะครับวันนี้นะครับมีตัวเจ็บค้างถึง4รายด้วยกันนะครับและวันนี้นะครับจะเลือกใช้งานนักเตะเซตเดิมลงบูนะครับและน่าจะ drop อัมบาโรโมราต้านะครับแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยจะยิงประตูได้นะครับไปนั่งเป็นสำรองก่อนนะครับและจะหันมาส่งรูเบนลอฟตาชีกนะครับคอยคุมจังหวะนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยใช้เป็นแทมมี่อับบาฮัมนะครับทัศนะของคู่นี้นะต้องบอกว่าเอซีมิลานเนี่ยเหมือนจะ กลับมาตั้งหลักนะครับทำผลงานได้แล้วนะครับหลังจากเก็บชัยชนะได้2นัดติดนะครับแม้ว่านัดนี้เนี่ยต้องออกไปเยือนก็ตามนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่แพ้มาในนัดแรกของรายการนี้นะครับส่งผลให้ทริปเยือนครั้งนี้นะครับจำเป็นต้องเน้นให้สุดนะครับขณะที่เลเวอร์เนี่ยเจ้าบ้านต้องบอกตามตรงนะครับมีผลงานน่าเสือเนี่ยที่ดีกว่าเยอะนะครับหลังจากไร้พ่ายมา4นัดติดต่อกันนะครับลุ้นกันว่าวันนี้นะครับเจอกับคู่แข่งต่างถิ่นเนี่ยแม้จะกุมความได้เปรียบมากขนาดนี้นะครับแต่ช่วงหลังนะครับเกมรับเสียประตูค่อนข้างที่จะเยอะนะครับงานนี้มองดูแล้วงานหยาบเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับให้ลองไปที่ AC มิลานไว้ก่อนละกันนะครับให้ AC มิลานนะครับเสมอไปได้ที่2-2 จัดไปคู่ต่อไปนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับยังบอยนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2มาดูที่ตารางคะแนนของรายการนี้นะครับเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่อันดับที่ 23 นะครับนัดแรกนะแพ้กับโมนาโกมานะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนยังบอยเนี่ยนัดแรกนะแพ้กับแอสตันวิลล่านะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 33 นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับมาดูที่ผลงานของเจ้าถิ่นบาร์เซโลนา5นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนานะครับออกไปเยือนโอซาซูน่านะครับแพ้กับโอซาซูน่าไป4-2 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของบาร์เซโลนานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัดเสียไป 3 นัดจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับส่วนทางด้านฟอร์มของทีมเยือนยังบอย 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดเนี่ยยังบอยนะครับเปิดบ้านแพ้กับกลาสฮอปเปอร์ไป 1-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของยังบอยนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 4 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าถิ่นบาร์เซโลนาเป็นต่ออยู่ที่ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 นะครับ สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 4 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 3.5-4 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาเนี่ยเหลือผู้เล่นตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่างแดนี่โอโมนะครับอันเดียคิเตนเซนเฟมินโลเปสนะครับมาร์คเบอร์นาลแล้วก็โรนัลอาราโคนะครับขณะที่มาร์คอังแดแตนสเตเทนเนี่ยในด่านมือหนึ่งนะครับเจ็บหนักนะครับพักทั้งฤดูกาลนะครับส่วนที่เหลือนะครับไม่มีปัญหานะครับเตรียมจัดทัพนะครับในระบบนะครับ 4-3-3 นะครับโดยจะส่งรามินยามาลนะครับลงมาเล่นคู่กับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับแล้วก็มีลาฟินยานะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนยังบอยเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานลอริสเบนดิโตนะครับแพทริกฟาไรเฟอร์ฟาริเน่คอนเต้นะครับไซดี้ยันโกนะครับที่เจ็บนะครับแต่ตัวหลักรายอื่นๆเนี่ยก็พร้อมลงบูนะครับตามระบบ 4-4-2 นะครับพร้อมกับวางซิลแวร์การวูล่านะครับประสานงานเป็นกลางรับนะครับและจะใช้เซอินิอัตเซ่นะครับแล้วก็อารันเวนิจิอุสนะครับโจเอลมอนเตโลนะครับเป็นคู่หัวหอกนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยเหนือกว่าเยอะนะครับแม้ว่าล่าสุดนะครับจะแพ้โอซาซูน่าไป 4-2 นะครับแต่เป็นการออกไปเยือนนะครับแต่ถ้านับเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยต้องบอกว่ากดไป 10 แล้วนะครับกินเรียบเลยนะครับอีกทั้งชนะในบ้านในรายการนี้ 4 จาก 5 แมตช์ล่าสุดนะครับส่วนยังบอยเนี่ยมาตรฐานห่างชั้นจากลาลิก้าเยอะมากนะครับแถมฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับเมื่อแพ้ 2 ใน 3 ครั้งนะครับ ซ้ำนะครับสะกดชัยนอกรังใน UCL เนี่ยได้เพียง 2 นัดตลอด 16 ทริปที่ผ่านมานะครับดังนั้น 3 แต้มเนี่ยไม่น่ามีปัญหาสำหรับเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับแล้ววัดจากสถิติเนี่ยถล่มประตูในบ้านนะครับมุมยิงขาดเนี่ยมีสูงนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้บาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ที่3-0 จัดไปคู่ต่อไปนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอกับเซลติกนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2มาดูที่ตารางคะแนนของรายการนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่อันดับที่5นะครับแข่งไปแล้ว1นัดนะครับเอาชนะ ขับบูธนะครับไปได้นะครับในนัดแรกนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเนี่ยเซลติกนะครับแข่งไปแล้ว1นัดเช่นกันนะครับเอาชนะได้1นัดนะครับโดยเอาชนะสโลวานบาติสลาวาไปได้นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่2นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับยังไม่เคยพบกันนะครับมาดูที่ผลงานของเจ้าถิ่นอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันก่อนนะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านเอาชนะโบคุมนะครับไปได้4-2นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้3นัดเสียไป2นัดจบเกมสูงไป4จบเกมต่ำไป1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเซลติกนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยดูดีเลยนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง5นัดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเซลติกเนี่ยออกไปเยือนเซนต์จอห์นสโตนนะครับและเอาชนะไปได้ถึง6-0ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของเซลติกนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้4นัดเจ้าไป1นัดจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าถิ่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นต่ออยู่ที่1-1.5 ราคา2เปิดมาให้1ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้3-3.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับภายใต้การทำทีมของนูริซาอินนะครับวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับกองหน้าวางเป็นเซรูซูราซี่นะครับที่ระเบิดฟอร์มเก่งเหมาคนเดียว2ประตูในแมตช์ล่าสุดนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยจะใช้เป็นนิคลาสซูเร่นะครับเล่นร่วมกับนิโกชาร์ลอตเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็จะมีมาเซลซาบิเซอร์นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเซลติกนะครับของกุนซือแบรนดอน ร็อดเจอร์นะครับจะเลือกใช้งานนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับแนวรุกเนี่ยเตรียมส่งนิคลาสครุนนะครับเคียวโงฟูรุฮาชินะครับแล้วก็ไดเซนมาเอดะนะครับเป็น3ประสานแดนหน้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยยังคงเป็นทีมที่แกร่งนะครับพร้อมผลิตสกอร์ได้ทุกเมื่อนะครับแต่ช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าแนวรับเนี่ยค่อนข้างที่จะรั่วบ่อยเช่นกันนะครับเพราะเกมรุกเนี่ยก็พร้อมใส่สกอร์ตลอดนะครับยังไงต้องจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับวันนี้นะครับและได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับมั่นใจว่ายังไงเนี่ยเดินหน้าบุกใส่แน่นอนนะครับและต้องบอกว่าคู่แข่งวันนี้ก็คือเซลติกนะครับทีมที่เข้าวินทั้ง9นัดรวมทุกรายการเข้าไปแล้วนะครับและที่ผมจะบอกคือวันนี้นะครับแมตช์คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่แกร่งที่สุดนะครับพวกเขาแถมยังต้องออกไปเยือนอีกซะด้วยนะครับมองดูแล้วเกมนี้มีแววนะครับน่าจะแพ้สูงเลยนะครับสำหรับเซลติกนะครับวันนี้ให้มองไปที่ดอร์ทมุนด์ไว้ก่อนนะครับให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยเอาชนะไปได้ที่3-1นะครับจัดไป คู่ต่อไปนะครับสโลวานบาติสลาวาเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2มาดูที่ตารางคะแนนของรายการนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างสโลวานบาติสลาวาเนี่ยนัดแรกนะครับแพ้ให้กับเซลติกไปนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่34นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนัดแรกนะครับเสมอกับอินเตอร์มิลานไปนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่17นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับมาดูที่ผลงานของเจ้าถิ่นอย่างสโลวานบาติสลาวานะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ4แพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับสโลวานบาติสลาวานะครับออกไปเยือนซิมปินไมซาโรวีนะครับและเอาชนะไปได้4-2นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของสโลวานบาติสลาวานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้3นัดเสียไป2นัดจบเกมสูงไป5นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ2เสมอ3นะครับนัดล่าสุดนะครับแมนซิตี้นะครับออกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับเสมอไปได้ที่1-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของแมนซิตี้เนี่ยทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสียไป5นัดจบเกมสูงไป1จบเกมต่ำไป4นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่ออยู่ที่3ลูกราคา2เปิดมาให้3-3.5นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้4ลูกราคา2เปิดมาให้ 3.5-4นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นสโลวานบาติสลาวานะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเสียลูคัสเพาเซนนะครับแนวรับจอมเก่าวัย31ปีนะครับซึ่งเดี้ยงยาวนะครับส่วนกองหลังอย่างคีนานบาลิตนะครับมีอาการอ่อนล้านะครับคาดว่าเควินวิมเมอร์เนี่ยจะลงทำหน้าที่แทนนะครับส่วนกูรามคาเซียนะครับแล้วก็จะมียูรี่เวเลเดฟนะครับออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายนะครับขณะที่แดนกลางเนี่ยกลับมาใช้บริการโดโรนี่นะครับด้านหลังเกมลุกเนี่ยจะใช้เป็นตีลานบาเซกิยานนะครับแล้วก็จะมีดาวิดสเกเล็กแล้วก็วาลาดิเมียไวนะครับเป็น3ประสานร่วมกันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังไม่สามารถใช้งานออสการ์บ๊อบนะครับโรดิโกเอนนเดสนาธานอาเก้นะครับตัวเจ็บเนี่ยที่ค้างอยู่นะครับรวมไปถึงเควินเดอร์บอยนะครับที่ยังไม่พร้อมนะครับแต่วันนี้นะครับเตรียมปรับทัพหลายจุดนะครับโดยจะถอยริโก้ลูอิสนะครับจากกองกลางเนี่ยมาเล่นเป็นแบ็คขวานะครับพร้อมกับเติมมาเตอุสนูเนสนะครับลงเล่นเป็นกองกลางนะครับเช่นเดียวกับฟิลโฟเดนนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทนะครับขนาบข้างด้วยซาวินโยนะครับเจเรมี่โดกูนะครับปล่อยให้เออร์ลิงฮาลันนะครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับชื่อชั้นเนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะครับแถมนัดแรกสโลวานบาติสลาวาเนี่ยออกไปแพ้ให้กับเซลติเล็กเทะ5-1นะครับแต่ชั่วโมงนี้พวกเขาเนี่ยกำลังมั่นใจนะครับเก็บชัยติดต่อกันมา3นัดนะครับกดรวมกันไป12ประตูนะครับและชนะในบ้าน9จาก10แมตช์ที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับแต่ชื่อชั้นเนี่ยคู่แข่งห่างจากแมนซิตี้เยอะนะครับแต่อย่างน้อยชั่วโมงนี้นะครับในแง่ของโมเมนตัมเนี่ยประกอบกับแมนซิตี้นะครับเริ่มอืดๆนะครับล่าสุดเสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 นะครับและเจ้าเป็นเกมที่3ใน4นัดล่าสุดนะครับแถมเจอปัญหากองกลางเจ็บกันเยอะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดอะบอยนะครับโรดี้นะครับส่งผลต่อจังหวะในการเข้าทำนะครับนอกจากนั้นนะครับทีมเยือนเนี่ยไม่เคยยกพลถล่มคู่แข่งใน UCL เกิน3ประตูได้ยาวนานถึง2ปีแล้วนะครับหรือว่า10ทริปติดต่อกันเข้าไปแล้วเนี่ยบวกกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับซิตี้นะครับไม่ดุดันเหมือนก่อนแล้วนะครับเรทเนี่ยเปิดมาสูงมากนะครับวันนี้ วางไปที่สโลวานบาติสลาวานะครับน่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้สโลวานบาติสลาวานะครับแพ้แค่3-1นะครับจัดไปคู่ต่อไปนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับเซเวนาชาเวดานะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2ส่วนตารางคะแนนของรายการนี้นะครับเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานเนี่ยนัดแรกนะครับเสมอกับซิตี้นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่18นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเซเวนาชาเวดาเนี่ยนัดแรกนะครับแพ้กับเบนฟิก้าไปนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่24นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับมาดูที่ผลงานของเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลาน5นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับนัดล่าสุดเนี่ยอินเตอร์มิลานออกไปเยือนอูดิเนเซ่นะครับเอาชนะอูดิเนเซ่ไปได้3-2นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้2นัดเสียไป2นัดเจ้าไป1นัดจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับส่วนทางด้านฟอร์มของทีมเยือนเซเวนาชาเวด้า5นัดหลังสุดนะครับชนะ4แพ้1นะครับนัดล่าสุดเนี่ยเซเวนาชาเวด้านะครับเปิดบ้านเอาชนะพาซิโวนะครับไปได้2-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของเซเวนาชาเวด้านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้1นัดเสียไป4นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้อินเตอร์มิลานเป็นต่ออยู่ที่ 2-2.5 ราคา2เปิดมาให้2ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3.5 ราคา2เปิดมาให้ 3-3.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานของกุนซือซิมิโอเน่อินซากี้นะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับนอกจากเสียทาจอนบูคานันนะครับแดนกลางนะครับที่เดี้ยงยาวนะครับขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบนะครับคาดว่าอินซากี้นะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 3-5-2 นะครับโดยมีเลาโตโรมาติเนสนะครับมาคุตูรามคงคู่กันล่าตะข่ายในแดนหน้านะครับและจะใช้ฮาคานซัตฮาโนกูนะครับรับอาสาคุมจังหวะแดนกลางนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเซเวนาชาเวดาของกุนซือวรานมิโลเยวิชนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับนอกจากเสียมีลอสเดริเนกนะครับแนวรับจอมเก่าวัย30 ปีนะครับที่เดี้ยงยาวนะครับคาดว่ามิโลเยวิชเนี่ยเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมีบูโน่ดูอาเต้นะครับออกสตาร์ทยิงเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้เมียโก้วีนาวิชนะครับรับอาสานะครับปั้นเกมลุกอยู่ตรงกลางนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับทีมเยือนอย่างเซเวนาชาวิด้าวันนี้ต้องรับศึกหนักแน่นอนนะครับเพราะเจ้าบ้านคืออินเตอร์มิลานนะครับแถมว่าด้วยเรื่องมาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเนี่ยดูดีกว่าเยอะมากๆนะครับและวันนี้นะครับต้องบอกว่านะครับยังไงก็รอแพ้แน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้ต่อไปที่อินเตอร์มิลานนะครับเอาชนะไปได้3-0จัดไปคู่สุดท้ายนะครับในศึกบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่าง PSV ไฮโฮเฟนเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตี 2มาดูที่ตารางคะแนนในรายการนี้ของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าถิ่น PSV ไฮโฮเฟนเนี่ยนัดแรกนะครับเจอกับยูเว่นะครับแพ้กับยูเว่ไปนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่29นะครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยนัดแรกนะครับเอาชนะลิวไปได้นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่10นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมา 4 นัดนะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีนะครับเจ้าถิ่น PSV นะครับเอาชนะลิสบอนเนี่ยไปได้ 2 นัดนะครับเสมอกันไป 1 นัดนะครับและ Sporting Lisbon นะครับเอาชนะเจ้าถิ่นอย่าง PSV เนี่ยไปได้ 1 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ Sporting Lisbon นะครับเอาชนะ PSV ไปได้ 4-0 นะครับแต่ต้องย้อนไปปี 2019 นะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ย PSV Eindhoven นะครับทำเงินจาก Sporting Lisbon ได้ถึง 3 นัดเสียไป 1 นัด จบเกมสูงไป 3 นะครับมาดูที่ฟอร์มของเจ้าถิ่น PSV นะครับ5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดเนี่ย PSV ออกไปเยือนวิลเลนทูนะครับและเอาชนะได้ 2-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของ PSV นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 3 นัดเสียไป 2 นัด จบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่าง Sporting Lisbon ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยดูดีเลยนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง 5 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ย Sporting Lisbon นะครับออกไปเจอเอสโตริลนะครับเอาชนะได้ 3-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของ Sporting Lisbon นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 5 นัด จบเกมต่ำไป 5 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลเปิดมาให้เสมอนะครับราคา 2 เนี่ยเปิดมาให้เจ้าถิ่น PSV เป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นอย่าง PSV Eindhoven นะครับตัวแทนจากฮอลแลนด์นะครับภายใต้การทำทีมของปีเตอร์บอสนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับข่าวดีเนี่ยจะได้ลุคเดยองนะครับหัวหอกตัวเก่าวัย 34 ปีนะครับสลัดคราบเจ็บนะครับหายกลับมาได้นะครับแล้ววันนี้แน่นอนเนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงนะครับเล่นร่วมกับโยฮันบากาโยโก้นะครับมาลิกทิวมันตามระบบ 4-3-3 นะครับส่วนนักเตะรายอื่นๆเนี่ยที่เดี้ยงก็คืออย่างอาวิงโรซาโนแล้วก็แซจิโอเดสเนี่ยต้องรักษาตัวต่อไปนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน Sporting Lisbon สภาพทีมวันนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับโดยตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์เกียวเกเลสนะครับเตลินเกาแดเนียลบากันกานะครับอาสนะของคู่นี้นะครับกับเลทที่เปิดมาให้เลือกเนี่ยขอเลือกไปอยู่ทางฝั่งลิสบอนไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะชั่วโมงนี้นะครับชนะมา 5 นัดรวดนะครับแถมวันนี้นะครับเจอกับ PSV ด้วยนะครับยังไงเนี่ยขออยู่ลิสบอนไว้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับให้ Sporting Lisbon นะครับเฉือนเอาชนะไปได้ที่1-0จัดไปแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ประจำวันอังคารที่ 1 ตุลาคมนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้ 7 คู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีก 1 รอบนะครับคู่แรกนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับปารีสนะครับคู่นี้เป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจในแนวทางสุดท้ายนะครับราคาในสวยค่าน้ำในเจ๋งนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมนะครับจัดไปคู่ต่อไปนะครับเลเวอร์คูเซนเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้ให้ลองไปที่ทีมเยือนนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้เอซีมิลานเสมอไปได้ที่2-2จัดไปคู่ต่อไปนะบาร์เซโลนาเจอกับยังบอยนะครับคู่นี้ให้ต่อไปที่เจ้าถิ่นนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้บาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ที่3-0จัดไปคู่ต่อไปนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอกับเซลติกนะครับคู่นี้ให้ต่อไปที่เจ้าถิ่นนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเอาชนะไปได้ที่3-1นะครับจัดไป คู่ต่อไปนะครับสโลวานบาติสลาวาเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ให้ลองไปที่เจ้าถิ่นนะครับสกอร์ที่คาดน่ะให้สโลวานบาติสลาวานะครับแพ้แมนซิตี้ไปแค่3-1นะครับจัดไปคู่ต่อไปนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับเซเวนาชาเวดาคู่นี้ให้ต่อไปที่เจ้าถิ่นนะครับสกอร์ที่คาดนะครับให้อินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้ที่3-0นะครับจัดไปคู่สุดท้ายนะ PSV ไฮโฮเฟนเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่นี้ให้วางไปที่ทีมเยือนนะครับสกอร์ที่คาดนะครับให้สปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะไปได้ที่1-0จัดไปแล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นบอลถ้วยนะครับบอลมีพลิกกันได้นะครับใครชอบคู่ไหนเนี่ยก็เลือกตามมันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ตามมันอย่างมีสตินะครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวนะครับเข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ L 3ตัว 73 ตัวนะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่ต้องขอลาพี่ๆกันไปก่อนแล้วนะครับขอให้พี่ๆมีความสุขเชียร์บอลกันให้สนุกและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ